ก็ฉันเลือกแล้วเจ็บแค่ไหนฉันก็จะรักต่อให้
พอดี มาหอดแล้ว ไป ประกอบไปไหน
โอ้ย
ช้ำเท่าไรฉันยอม
ยังอีก
ประกอบไปแน่
ทน
เอาของมาลงให้ก็ซ้ำเหนือพอแล้ว
เห็นไหม
จะไม่ร้องขอ
ประกอบไปแน่
แนะนำก็แนะนำซื้อแล้วจะประกอบอะไรอีก
อะไร จะอยู่ที่ไหน
ไปขึ้นไปประกอบบนบ้าน
โอ้
ไป
ไปประกอบหน่อยประกอบหน่อยไป
ยอะไร
เมื่อไรไม่รู้ได้แต่เพ้อเฝ้า
ประกอบอะไร ก็ขึ้นไปประกอบเอาเอง
ประกอบไปหน่อยประกอบไม่เป็น
ดูไม่ไกลห่าง
โอ้ยอะไร
ไป
ไป
รักเธออยู่เสมอ
ประกอบเอา
ประกอบไปเนี่ย
แม้เธอไม่เคย้พอ
โอ ยพาเรื่องซื้อก็พาไปแล้วเนี่ย เอามาลงของมาลงให้เราเนี่ย
เลือกซื้อแต่ประกอบไม่เป็นเนาะ
เอา ขอโทษแล้ว
เอ๊ะประกอบไปเนี่ย ไม่อยากเลยเหรอเว้ย อ่ะ
แบกแบกแบก
มันเป็นความรักที่มากเกินความเข้าใจ ถึงธรรมดาแค่ไหน มันซ่อนอะไรอยู่ในนั้นเธอทำให้ฉันพบช่วงเวลาพิเศษทุกๆวันเมื่อไรที่ฉันได้อยู่ข้างๆเธอ